สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับแม่สายชอบปลูก มื้อนี้แม่สายก็สิมาปลูกแคฝรั่งค่ะ มื้อวานแม่สายไปย่างตลาดต้นไม้เนาะค่ะ แม่สายก็ได้แคฝรั่งมาต้นหนึ่งค่ะ แต่ว่าแม่สายก็สิปลูกแคฝรั่งใส่เข่งเนาะค่ะ เข่งที่แม่สายสิใช้ปลูกแคฝรั่งก็เป็นเข่งใหญ่ค่ะ ก่อนสิปลูกเนาะค่ะ แม่สายก็มาถอนหญ้าก่อนค่ะ แม่สายก็สิเอาหญ้าไปรองก้นเข่งเนาะค่ะ แม่สายก็มาถอนหญ้าจากต้นบักเขือเนาะค่ะ หญ้าเพิ่นก็เริ่มขึ้นหลายแล้วค่ะ ก็พอดีได้ทำความสะอาดหญ้าตรงต้นบักเขือเนาะค่ะ หญ้าตรงนี้ก็เริ่มขึ้นหลายเนาะค่ะ แม่สายก็สิถอนหญ้าเอาตรงนี้ก่อนเนาะค่ะ หญ้าสดแม่สายก็สิใช้หลายอยู่ค่ะ เพราะว่าแม่สายใช้เข่งใหญ่ค่ะมื้อนี้ ทีนี้แม่สายก็สิมาถอนหญ้าฝั่งนี้เนาะค่ะ ฝั่งต้นบักเขือที่ปลูกในถังสีเนาะค่ะ ก็สิมีต้นกะเพราแดงนำค่ะ กะเพราแดงเพิ่นก็เกิดขึ้นมาเองเนาะค่ะ แม่สายก็ปล่อยเพิ่นไว้ค่ะ แม่สายก็เห็นหลายต้นอยู่ค่ะ ต้นกะเพราแดงค่ะ พอฝนตกมาใส่ต้นกะเพราแดงเพิ่นก็เกิดขึ้นเนาะค่ะ แม่สายก็ปล่อยต้นกะเพราแดงไว้เนาะค่ะ ทีนี้แม่สายก็มาถอนหญ้าฝั่งนี้เนาะค่ะ หญ้าฝั่งนี้ก็เริ่มขึ้นหลายแล้วค่ะ หญ้าขึ้นมาหลายก็เริ่มรกแล้วค่ะ ฝั่งนี้ก็มีต้นกะเพราแดงคือกันค่ะ เพิ่นเกิดขึ้นมาเองเนาะค่ะ ต้นกะเพราแดงอยู่ในสวนที่ต้นใหญ่แล้วเนาะค่ะ ทีนี้ดอกเพิ่นก็แก่ค่ะ เพิ่นก็ปลิวไปค่ะ พอฝนตกมาใส่ต้นกะเพราแดงก็เกิดขึ้นค่ะ ทีนี้แม่สายก็ถอนหญ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะเข่ง เข่งก็เข่งใหญ่เนาะค่ะ เข่งนี่ก็เป็นเข่งเก่าเนาะค่ะ แม่สายก็บ่ได้ใช้งานแล้วค่ะ แม่สายก็เลยเอามาปลูกแคฝรั่งเนาะค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ก็เอาหญ้าที่ถอนมาเนาะค่ะ ใส่ลงในเข่งเลยค่ะ เป็นขั้นตอนแรกค่ะ ทีนี้ก็ยัดหญ้าลงค่ะ ก็ใส่หญ้าเรียบร้อยเนาะค่ะ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ แม่สายก็เอาต้นกล้วยที่แม่สายเคยตัดไว้เนาะค่ะ ต้นกล้วยเพิ่นก็แห้งแล้วค่ะ แม่สายก็เอามาใส่เป็นขั้นตอนที่สองเนาะค่ะ แม่สายก็เอาใส่ทับหญ้าเลยเนาะค่ะ ต้นกล้วยน้ำว้าเตี้ยเนาะค่ะ ที่แม่สายตัดไว้ค่ะ ทีนี้แม่สายก็มาเอาหญ้าแห้งเนาะค่ะ หญ้าที่แม่สายเคยถอนทำความสะอาดสวนเนาะค่ะ แม่สายก็ถอนกองกันไว้ค่ะ ทีนี้หญ้าเพิ่นก็แห้งแล้วค่ะ แม่สายก็สิเอาหญ้าแห้งไปใส่ปลูกแคฝรั่งเนาะค่ะ ทีนี้ก็ได้หญ้าแห้งมาแล้วค่ะ แม่สายก็เอาหญ้าแห้งเททับต้นกล้วยแห้งเลยเนาะค่ะ ใส่หญ้าแห้งก็เป็นขั้นตอนที่สามเนาะค่ะ ทีนี้แม่สายก็กระจายเพิ่นเนาะค่ะ กระจายหญ้าออกให้ทั่วเข่งค่ะ แม่สายก็สิเอาหญ้าแห้งมาไว้ตรงขอบเข่งเนาะค่ะ ก็ใส่หญ้าแห้งเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะ แม่สายก็ขุดดินธรรมชาติไปใส่ค่ะ ดินธรรมชาติแม่สายก็สิขุดไปใส่หลายอยู่ค่ะ เพราะว่าเข่งเพิ่นก็เข่งใหญ่เนาะค่ะ แคฝรั่งเนาะค่ะ เพิ่นก็สิออกดอกหน้าหนาวเนาะค่ะ ดอกเพิ่นก็สิออกเป็นพวงเนาะค่ะ ดอกน้อยๆค่ะ คือดอกซากุระค่ะ แม่สายก็ขุดดินได้แล้วเนาะค่ะ กะละมังหนึ่งค่ะ แม่สายก็เอาดินขุดมาได้เทใส่เข่งเลยค่ะ ทีนี้ก็เกลี่ยดินเนาะค่ะ ทีนี้แม่สายก็ไปขุดดินมาใส่อีกเนาะค่ะ ก็ขุดดินมาได้แล้วค่ะ เป็นกะละมังที่สองแล้วเนาะค่ะ เทดินใส่เข่งแล้วก็เกลี่ยดินเนาะค่ะ ทีนี้แม่สายก็ไปขุดดินมาเพิ่มอีกค่ะ เข่งเพิ่นเข่งใหญ่เนาะค่ะ ดินก็เลยต้องใส่หลายค่ะ แคฝรั่งเนาะค่ะ ดอกเพิ่นก็เอามากินได้ค่ะ เอามานึ่งใส่ปลาก็แซ่บเลยค่ะ หรือว่าสิเอาไปแกงส้มก็ได้ค่ะ ดอกแคฝรั่งก็เฮ็ดได้หลายเมนูค่ะ เอาไปลวกกินกับน้ำพริกก็ได้ค่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้เนาะค่ะ ดอกเพิ่นก็สวยงามค่ะ ทีนี้แม่สายก็ขุดดินมาได้แล้วค่ะ ก็เทดินลงใส่ในเข่งเลยเนาะค่ะ เทดินแล้วก็เกลี่ยดินค่ะ ดินธรรมชาติที่ขุดมาก็เกลี่ยให้เพิ่นอยู่ขอบเข่งเนาะค่ะ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ แม่สายก็ใส่แกบค่ะ แกบแม่สายก็เททับใส่ดินเลยเนาะค่ะ เทแกบใส่แล้วก็เกลี่ยแกบเนาะค่ะ เกลี่ยแกบให้ทั่วเข่งค่ะ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ แม่สายก็ใส่ดินพร้อมปลูกค่ะ ดินพร้อมปลูกแม่สายก็ซื้อมาไว้กระสอบใหญ่เนาะค่ะ แม่สายก็เทใส่เลยค่ะ ก็เอาดินคืนไว้ก่อนเนาะค่ะ เพิ่นเต็มเข่งค่ะ ทีนี้แม่สายก็เกลี่ยดินค่ะ เกลี่ยดินให้เพิ่นเสมอกันเนาะค่ะ ทีนี้แม่สายก็เอาดินมาเพิ่มใส่อีกเนาะค่ะ เข่งเพิ่นเข่งใหญ่ค่ะ แม่สายก็เทดินใส่เบิดกระสอบเลยค่ะ เทดินใส่เรียบร้อยก็เกลี่ยดินอีกค่ะ เกลี่ยดินให้ดินเสมอกันเนาะค่ะ ให้ทั่วเข่งเลยค่ะ ทีนี้แม่สายก็เฮ็ดหลุมตรงกลางเข่งเนาะค่ะ เตรียมสิปลูกแคฝรั่งค่ะ เฮ็ดหลุมไว้ตรงกลางเลยค่ะ ทีนี้ก็เตรียมดินเรียบร้อยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ต้นแคฝรั่ง แม่สายก็ซื้อมาต้นละห้าสิบบาทค่ะ แม่สายก็สิเอาเพิ่นออกจากถุงเนาะค่ะ แม่สายก็เอาต้นแคฝรั่งออกจากถุงเรียบร้อยแล้วค่ะ ฮากเพิ่นก็แข็งแรงพร้อมปลูกแล้วค่ะ ทีนี้แม่สายก็ปลูกแคฝรั่งลงใส่หลุมที่เตรียมไว้เนาะค่ะ ก็ปลูกแคฝรั่งใส่กลางเข่งเลยค่ะ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะ แม่สายก็สิใส่ขุยบักพร้าวค่ะ ขุยบักพร้าวแม่สายก็ใส่ทับต้นแคฝรั่งเลยค่ะ ก็เอาขุยบักพร้าวใส่ปิดต้นเพิ่นเลยเนาะค่ะ ทีนี้ก็เอาดินปิดไว้ค่ะ เกลี่ยดินปิดต้นแคฝรั่งไว้เนาะค่ะ แล้วก็เกลี่ยดินให้เสมอกันค่ะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะ แม่สายก็ไปตัดหญ้าค่ะ ตัดหญ้ามาได้แล้วเนาะค่ะ แม่สายก็เอามาปิดเข่งต้นแคฝรั่งไว้ค่ะ เอาหญ้าปิดต้นแคฝรั่งไว้ก่อนเนาะค่ะ ปลูกเพิ่นใหม่ค่ะ ทีนี้แม่สายก็สิปลูกบักเขือค่ะ ซื้อต้นแคฝรั่งมาเนาะค่ะ แม่ค้าเพิ่นก็แถมต้นบักเขือสองต้นค่ะ แม่ค้าบอกว่าเป็นบักเขือไข่เต่าเนาะค่ะ แม่สายก็สิปลูกใส่เข่งนำกันเนาะค่ะ เพราะว่าเข่งเพิ่นก็เข่งใหญ่ค่ะ แม่สายก็สิเอาบักเขือออกจากถุงค่ะ แม่สายก็ปลูกเลยเนาะค่ะ ก็ปลูกให้เพิ่นเป็นหมู่กันไว้เนาะค่ะ แม่สายก็ปลูกบักเขือแล้วแล้วค่ะต้นหนึ่งค่ะ ทีนี้แม่สายก็สิปลูกอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะ ต้นนี้ก็ปลูกฝั่งนี้เนาะค่ะ ก็เฮ็ดหลุมให้เพิ่นซะก่อนค่ะ ทีนี้แม่สายก็สิเอาบักเขือออกจากถุงเนาะค่ะ นี่ค่ะ เอาบักเขือออกจากถุงเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แม่สายก็ปลูกบักเขือเลยค่ะ ทีนี้แม่สายก็ปลูกบักเขือเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็เอาหญ้ามาปิดไว้เนาะค่ะ เอาหญ้าปิดต้นบักเขือปิดต้นแคฝรั่งไว้ค่ะ ปลูกเพิ่นมื้อแรกเนาะค่ะ ก็ย้านเพิ่นเหี่ยวเนาะค่ะ เอาหญ้ามาปิดไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่สายก็สิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ ว่าปลูกต้นแคฝรั่งใส่เข่งเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ แม่สายก็สิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลูกต้นแคฝรั่งใส่เข่งค่ะ ก็รดน้ำเพิ่นเนาะค่ะทีนี้ รดน้ำล้างใบเพิ่นนำค่ะ วิธีขยายพันธุ์แคฝรั่งเนาะค่ะ เพาะเม็ดเอาก็ได้ค่ะ หรือว่าตอนกิ่งก็ได้ค่ะ ปักชำเอาก็ได้คือกันค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่ติดตามที่รับชม ที่ให้กำลังใจค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายชอบปลูกแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ